เอาลุง action แล้วนะ
ไปหาผีหน่อยดิ
แล้ว
เกมนี้
เออ
จะมาล่าท้าผี
เฮ้ยไม่ใช่ดิไปดูหมาหอน
เราเล่นเราเล่น
เอา
พูดผิดแล้ว
อย่าพูดเรื่องผีดิเราจะไปให้เด็กผีหลอก
วันนี้เราจะไปเก็บผ้าตอนคืน
น่ากลัว ว้าย ว้ายน่ากลัวเอาไปออกไปตอนนี้น้องเต้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเต้ยพิธีกรเอ่อ พิธีกรล่าท้าหมาก็ได้จับเอา
นี้เราก็จะไปหาหมา
อ่าออกหาหมาไป น้องเต้ยครับนี่ประตูครับน้องเต้ยเอามือบิดบิดได้เลยครับ
ให้น้องไปด้วยได้ไหมบอดี้
น้องเต้ยน้องเต้ยต้องใจถึงนะ ถ้าน้องเต้ยผ่านคานนี้ไปแล้วน้องเต้ยจะเป็นหนุ่ม ไปเร็วๆหน่อย เอาละครับตอนนี้น้องเต้ยได้มือสั่นไปหยิบประตูแล้วครับ ตอนนี้ค่อยๆบิดปึ๊บเปิดน้องเต้ยเปิดทำไมน้องเต้ยทำอย่างนี้ล่ะครับ น้องเต้ยทำไมทำแมวๆอย่างนี้ล่ะครับ ข้างนอกมันมืดมากเราไม่สามารถที่จะมองเห็นแม้แต่แมลงตัวเล็กๆเอ่อตอนนี้ เราก็ เอื้อมมือของเราไปเปิดมุ้งที่กลางอยู่หน้าบ้านเฮ้ย เอาน้องเต้ย ทำไมน้องเต้ยเป็นอย่างนั้นน่ะ
อะไร
น้องเต้ยมาดิ
ยังไม่ไปไหนเลยปอดแหกเลย
เอานั่น ตอนนี้ลุงเดินออกมา
เฮ้ยบอกไป ไปวูดดี้ออกไปเร็วไป
ตอนนี้เราเจอผีเด็กคนหนึ่ง มันก็ทำท่ากล้ากลัว
ไปเร็ววูดดี้ออกไปเร็ว
เออมันมองหน้าเรา
โอ้ โอ้หลานก็ไม่ไป
เต้ยมาเร็ว เดินไปสิเต้ยเดินไปดิ เรียกป้าหมูมาป้าหมูเดินไป เดินไป
แล้วทำไมทำอย่างเงี้ยกันล่ะ
ให้อยู่ไหนอะ
นู่นอยู่ราวสุดท้ายอ่ะ
โอ้โหไปตากอะไรราวสุดท้าย บ้าวะเนี่ย
เปิดไฟ
เราก็นึกว่าราวตรงนี้มันไปเปิดราวสุดท้ายเอาเปิดไฟทำไมเราเต้ยปิดสิ
ไม่เอาโถ
โอ้โหมันไม่มันน่ะ
ป้ากับหลานไปด้วยกันกับ
มันไม่มัน
โอ้โห
จะอาบน้ำแล้วไป
อ่ะเดินไปป้าหมูเดินไป
ไปใกล้
ไปเต้ย นุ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  นุปิดไฟดินุปิดไฟ นุปิดไฟหน่อย ปิดไฟแล้วเฮ้ยเฮ้ย
แสบปะ
โอ้ดูหน้าแต่ละคนเราช่างสะใจอะไรอย่างนี้เราสะใจเหลือเกิน
กลับเลยเยี่ยวแตกจริง
เยี่ยวแตก